สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครพนม ขอเสนอสรุปผลงานข่าวเด่นในรอบเดือนกรกฎาคม 2566 ดังต่อไปนี้ โดยในเดือนนี้จังหวัดนครพนมได้ร่วมกันประกอบรัชพิธี วางพวงมาลา ถวายราชสักการะ และกล่าวถวายราชสดุดีสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เนื่องในวันพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2566 เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่ทรงมีต่อแผ่นดินไทย ทรงสร้างความยิ่งใหญ่และความเจริญรุ่งเรืองให้แก่กรุงศรีอยุธยา ขณะเดียวกันเพื่อเป็นการถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 กระทรวงสาธารณสุขก็ได้ร่วมกับมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน จัดทำโครงการถวายการดูแลสุขภาพให้กับพระสงฆ์สามเณรและผู้นำทางศาสนา ด้วยการตรวจสุขภาพและคัดกรองความเสี่ยงโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง และถวายความรู้ในการดูแลสุขภาพตามหลักพระธรรมวินัย เพื่อให้สามารถนำไปดูแลพระสงฆ์ภายในวัด และประชาชนในชุมชนได้ ณ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จังหวัดนครพนม ขณะที่ด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ จังหวัดนครพนมก็ได้มีการจัดงานบวงสรวงพญาศรีสัตตนาคราช ที่ในปีนี้ยังมีความยิ่งใหญ่เหมือนเดิม ทั้งการอัญเชิญเครื่องบวงสรวง การรำบูชา การแสดงบินโดรนและการแสดงโขน และการจำหน่ายสินค้าพื้นถิ่น สินค้าชุมชน และสินค้าโอท็อป ซึ่งตลอดระยะเวลา 7 วันที่จัดงาน มีประชาชนตลอดจนนักท่องเที่ยว เดินทางมาร่วมงานกันอย่างต่อเนื่อง ก่อให้เกิดการหมุนเวียนของเม็ดเงินจำนวนมหาศาล จากการเข้าพักตามสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม รีสอร์ท บ้านเช่า รวมถึงการจับจ่ายซื้อหาอาหารรับประทาน การซื้อของฝากของที่ระลึก รวมถึงการเดินทางไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ในพื้นที่อำเภออื่นๆ อีกด้วย ขณะเดียวกันเพื่อเป็นการนำความเชื่อความศรัทธาในเรื่องของพญานาคนำทุนทางวัฒนธรรมมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างสร้างสรรค์ กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ก็ได้มีการมาเปิดตัวเส้นทางตามรอยพญานาค เชื่อม 5 จังหวัดภาคอีสานที่จังหวัดนครพนม โดยเป็นการเชื่อมโยงเรื่องราวตำนานความเชื่อ ความศรัทธา ในบวรพระพุทธศาสนา วิถีชีวิตความเป็นอยู่ ประเพณี วัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่คล้ายคลึงกัน ของจังหวัดนครพนม มุกดาหาร บึงกาฬ หนองคาย และจังหวัดอุดรธานี เพื่อสร้างกระแสการรับรู้กระตุ้นให้นักท่องเที่ยวเกิดความสนใจและเดินทางมาท่องเที่ยว ส่วนการมุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาเดินหน้าสู่ความเป็นเลิศ จังหวัดนครพนมก็ได้มอบหมายให้ส่วนราชการต่างๆ ร่วมกันลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ ติดตามการดำเนินงานตามนโยบายด้านการศึกษา 15 ข้อ พร้อมแนะนำแนวทางการยกระดับการศึกษา ที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ส่งเสริมให้เยาวชนได้เข้าใจถึงบทบาทหน้าที่ การปฏิบัติตนเป็นคนดีต่อสังคม มีจิตอาสาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ บนพื้นฐานของการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐาน ผ่านกลไกภาคีเครือข่าย และคณะกรรมการสถานศึกษาที่ร่วมกันดำเนินงาน โดยในโอกาสนี้ยังมีการเชิญชวนสร้างการรับรู้เกี่ยวกับการลงทะเบียนใช้งาน ระบบพิสูจน์เปรียบเทียบใบหน้าและการยืนยันตัวตนทางดิจิทัล ผ่านแอปไทยดี ที่กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ได้พัฒนาเพื่ออำนวยความสะดวกและตอบสนองความต้องการของประชาชน ในการใช้ติดต่อราชการ ที่ปัจจุบันมีหน่วยงานภาครัฐขอใช้บริการระบบการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัลแล้วจำนวน 44 หน่วยงาน และในอนาคตจะมีเพิ่มมากยิ่งขึ้น ขณะที่ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ในช่วงฤดูฝนที่มีการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออก โดยข้อมูลณวันที่ 17 กรกฎาคม จังหวัดนครพนม พบผู้ป่วย 483 ราย ซึ่งเป็นอัตราป่วยที่สูงถึง 67.2 ต่อแสนประชากร ดังนั้นจึงได้มีการมอบหมายภารกิจในการกำกับดูแลติดตามการดำเนินงานเฝ้าระวังป้องกัน และควบคุมการระบาดของโรคไข้เลือดออกอย่างใกล้ชิด ผ่านศูนย์ปฏิบัติการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินระดับอำเภอ ขณะเดียวกันเพื่อเป็นการเพิ่มจำนวนประชากรสัตว์น้ำ กรมประมงโดยสำนักงานประมงจังหวัดนครพนม ร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครพนม ก็มีการจัดโครงการฟื้นฟูและบริหารจัดการทรัพยากรประมงในแหล่งน้ำสำคัญ ประมงร่วมอาสาพาปลากลับบ้านจากน้ำโขงสู่หนองหาน ที่เป็นการนำชุดฟักไข่ปลาเคลื่อนที่ Mobile Hatchery ลงพื้นที่ขยายพันธุ์ปลาก่อนนำไปปล่อยตามจุดต่างๆในพื้นที่ ซึ่งในแต่ละปีสามารถเพาะพันธุ์ปลาได้มากถึง 30 กว่าล้านตัว ส่วนด้านการเข้าถึงบริการภาครัฐในเดือนนี้จังหวัดนครพนม ได้มีการบูรณาการออกหน่วยเคลื่อนที่ให้บริการประชาชนที่ตำบลมหาชัยอำเภอปาปาก ซึ่งมีทั้งโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2566 ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว ให้บริการประชาชนเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ที่เป็นการนำหน่วยบริการภาครัฐลงพื้นที่ให้บริการแบบครบวงจรในจุดเดียว ทั้งการถ่ายทอดความรู้การให้บริการให้คำแนะนำคำปรึกษาเกี่ยวกับเกษตร ประมง ปศุสัตว์ ที่ดิน การบริหารจัดการน้ำ การทำบัญชี กฎหมาย การนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ให้เกิดประโยชน์ การทำบัตรประชาชน การเข้าถึงกองทุนยุติธรรม การทำประกันสังคม การขึ้นทะเบียนและทำหมันสัตว์ รวมถึงการให้บริการทางการแพทย์ และการจำหน่ายสินค้าโอท็อปสินค้าพื้นถิ่นต่างๆ และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งในการดำเนินงาน เพื่อสร้างให้ประชาชนจังหวัดนครพนม มีความสุข มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ในรอบเดือนกรกฎาคม 2566 นี้ และก่อนที่จะจากกันไปพบกับช่วงเก็บภาพมาแซว
ฉันเป็นลูกชาวนาอยุธยา
ฉันเป็นลูกชาวนาอยุธยาบ้านเกิดเมืองนอน เอ๊ะไม่ใช่สิ ฉันเป็นลูกชาวนานครพนมบ้านเกิดเมืองนอน <laughs> ภาพที่เห็นเป็นกิจกรรมลงแขกดำนา ผู้ว่าคลายทุกข์ช่วยเหลือราษฎรเกษตรกรกลุ่มเปราะบาง อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี ลองมาดูแต่ละคนกันนะครับ จะเป็นใครบ้าง หน่วยการไม่เบาเลย โดยเฉพาะท่าจูงควายเผือก ขี่ควายเหล็ก แบกต้นกล้า และการลงมือดำนากันอย่างขยันขันแข็ง ปีนี้คงได้กินข้าวที่ตนเองปลูกเองเป็นแน่แท้ใช่ไหมล่ะครับ เจ้านาย